ต่อกันที่ลาวสตาร์วีค่ะ นะคะ จะได้เสร็จเสร็จ กันไปเลยทำอะไรเสร็จให้เสร็จไปเลยค่ะ เผื่อพรุ่งนี้จะตื่นสายนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน อันนี้ชุดวินนะคะ เนี่ยชุดวิน ของดาวลาวสตาร์วีนะคะ ดูกันนะคะเข้ามาดูกันนะคะ เผื่อตื่นสายจะได้ไม่ น้องๆจะได้ไม่ต้องถามหานะคะ เข้ามาดูแล้วก็จดไว้ค่ะ นี่ค่ะ ลาวสตาร์วีเด่น09นะคะ ชุดวินนี่ค่ะ เจาะให้แล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ3ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ย ทำเหมือนเดิม เพราะทำไว้แล้วก็เลยเนี่ย ทำชุดเหมือนเดิม ชอบจังเลขศูนย์นี่มาทุก อันเลยเนาะ ไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะ จะไม่เสียใจ แต่ถ้ามาศูนย์นี่ค่ะจะเสียใจ ถ้าเราทำแล้วไม่มีศูนย์ ประมาณนี้นะคะลาวสตาร์นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ปังๆรวยๆค่ะเพื่อนๆ เจอกันค่ะพรุ่งนี้นะคะ